หนึ่ง
อ่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดูโตเกียวดูโตเกียว
แม่จ๋าแม่จ๋าพาไปตรงนี้หน่อย
พาไปตรงนี้อุ้ยทำไมขึ้นหนาวจังลูกขึ้นหนาวจังลูก
เย็นเย็น
ลูกว่าหนาวมาลูก
ยายจะแข็งแล้วเนี่ย ยายจะแข็งแล้วยาย
ดึงก็ดึงดึง
ปลาถู ปลาถูของไฟล่ะ
ของบอสคนเดียวค่ะวียาย
จะต้องกินน้ำสมน้ำที่มา ที่หลังเราให้มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอต้องรำให้มันตรงๆนะเธออย่าลำเอียง
โอเคโอเค อ่ะดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนมแม่สิเฮียเบิ่งเฮียเปล่า
แม่
นมแม่สิเฮียเดี๋ยวเฮียเปล่า
หนูไม่เนี่ย
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ
แม่หนูอยากลง
ฮัลโหล
แม่หนูอยากลง
เอาลงกับลงสิ เฮ้ย เฮ้ย
อยู่กับแม่นะคะอยู่กับแม่นะ
กดไลค์กดแชร์ครับผม
ดีใจค่ะเจ้าเลยลงไปขา
เย้
เล่นไปมากล่องวะ นี่เกียวสวัสดีครับ
มา
เอาเย็นแล้วเอาแผ่นเปิดออกว่ะ
ไหนไม่ไม่ไม่เอาหันหน้าไปหากล้องให้เฉย
น้ำมันเย็น
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว
เดือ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 ดึงแบะแบะแบะตึงเดือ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 ดึงแบะแบะแบะตึงเดือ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 ดึง
ปะ อ่ะไปบุกอุ้ย
อะบุยอะบุย
แม่
อุ้ยได้ สวัสดีครับ อะไรลูกอะไร
แม่หนูนะหนูหนูจะจมน้ำเนี่ย
เฮ้ ไม่จมหรอกลูกอ่ะสวัสดีค่ะก่อนยกมือไหว้สวัสดีว้ายอย่ามาดึงสายโทรศัพท์แม่ สวัสดีครับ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 จืดไป อย่าอย่า อย่า มันเย็นมันเย็นมันเย็นครับผมมันเย็นครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าแม่เจ้าแม่ เจ้า
ดีไร ดีไร อ้าวน้องเปียกไว้เหรอลูก
เจ้าแม่เจ้าแม่
ขึ้นมาเลย สวัสดีสี่พันหกร้อยท่านครับ ดึงดึงอากี่คอพี่ลิซ่า
เฮ
เป็นไง้
ยเฮ้ยพูดอ่ะพูดอ่ะ เฮ้ยจะเป็นเจ้าเนาะพูดอ่ะพูดอ่ะอุ้ย
มาไป มาไป
นี่ เหนื่อยไหมครับ นั่งเลยฮะ
พี่เจ๋ แม่เล่นตลกให้หนูหน่อย
อะไรนะ
แม่เล่นตลก
เล่นตลกอะไร
ไม่ใช่เล่นตลกไม่ใช่เล่นตลกคุณหมอ
คุณหมอเหรอคะ
ใช่
ตบมือแปะแปะอ่ะตบมือแปะแปะ
แม่แม่ แม่แม่แม่เรามาเล่นตลกคุณหมอไหม
จ้ะ อืมไม่เสียงเลย
แม่
ไม่หรอก แล้วคุณหมอตรวจให้นี่มา
ไม่จริงไง ไม่สวยไหม
แม่ช่วย
แม่แม่ก็แม่ก็เป็นคุณหมอมาแม่ก็เป็นคุณหมอนะ
ล่ะ มาคุณหมอจะฉีดยาให้ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณหมอบอกว่าว้าย
เอาเดี๋ยว
เอาคุณหมอก็บอกว่าแม่สวยไหมคะ แม่
จ๊ะ
คุณหมอก็บอกว่า แม่สวยไหมคะแบบนี้เนี่ย
แม่สวยไหมคะ แอบ
แม่สวยไหมคะบอกไว้
แม่สวยไหมคะ
ไม่ใช่
เอ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องตลกก็พี่จีพี่เก๋
ไม่ได้ไม่เป็นไม่เห็นหรอก
แล้วก็เป็นฝัน แล้วก็เป็นฝันเจ๊ไปนะ
มันอยากให้แม่เล่นตลกเรียนนะเพื่อฉันไม่เอ็น
แล้วก็เป็นเจ๊ฝันนะ
ดึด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  ไปไหน
เออเออเออ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่อันนี้แน่
อุ้ย
ไปไปหายายแอ๋วเดี๋ยวแม่พาพี่ที่ตาเล่นน้ำก่อน
มาเปลี่ยนชุดมันนี้ปะ
ไป
ปะเปลี่ยนชุดพอแล้วครับพอแล้ว
แม่จ๋า
แล้วมันจะไม่สบายครับผม
พอแล้วครับ
แม่พาไปตรงนู้นหน่อย
ไหนคะอ่ะมานั่งตอนนี้มาเลย
ตรงนู้นกับแม่แม่หนูจะมาตรงนี้
มานั่งกับแม่มา
มาหน่อยตรงนี้ มา
พอแล้วครับพอแล้วครับผมพอแล้วครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจ้า
ผมพอแล้ว ผมพอแล้วครับ
แม่หนูจะนั่งตรงกลาง
ผมพอแล้วครับ ผมจ๋า
มันจะนอนกับน้ำไหมเราจะเอาเอานอนตรงนี้ไหม เอาไหม นอนไหม
นอนอะไรอ่ะ
มานอนในห่วงยางเดี๋ยวแม่ทำให้เอาไหม
ทำไมอ่ะ
ได้ไหมหนูกล้าไหม
ก็
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่เอา
ทำไมมันน่ากลัวจัง
<laughs> วันนี้น่ากลัวเหรอลูกเอาไหมเดี๋ยวแม่จับไปให้ ลองดูไหมคะ
ลองดู
โอเคอ่ะคุยกับ เอฟ ซี รอเดี๋ยวแม่ไปเอาห่วงยางมาให้เอาคุยกับ เอฟ ซี ก่อนนะ เอฟ ซี เอามาสิ เอฟ ซี ชวนพี่น้องมาเล่นน้ำไปเร็ว
มันเล่นน้ำไม่น้องมันเล่นน้ำ
พี่น้อง เล่นน้ำกับไผ่จ้า
เล่นน้ำกับพี่
พี่ลิตา
พี่
กับพี่อะไรนี่พี่อะไรนี่ พี่อะไร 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 พูดเลย
อ้าวหนูพูดไม่ใช่ไม่ออก
พี่อะไรคะ
พี่พี่แพลว
พี่อะไร พี่แพลวสวยไหมคะ
เหรอ
อ่ะพี่อะไรพูดดังๆพี่
พี่แพลว
โอเคน้องนาริตะ พี่แพลวสวยไหมคะ
ไหว
สวยเหมือนใครคะ
หวาน
เหมือน เหมือนใคร
เจ๊ไป
เหมือนเจ๊ไฟ
ใครเป็นเจ๊ไฝคะ
ใครเป็นเจ๊ไฝคะ
พ่อ
พ่อเหรอคะ
พ่อชื่ออะไรพ่อที่ต่าง พ่อชื่อ พ่อชื่ออะไรนะ
ชื่อพี่อะไร
พี่พี่
โอ้เก่งมาก
โอ๊ยเก่งมาก มาจ้า
แล้วแม่ไม่เอาห่วงยางให้
มันเลิกอยู่
หืม
เลิกอยู่อ่ะ
ก็หนึ่ง
น้ำมา
ขึ้นไหมล่ะ
นาริตานาริตานาริตา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แม่
จ้า
แม่จ๋า
จ้า เอาไหมขึ้นไหม ขึ้นไหมมา
แม่อุ้มไหม
อุ้ยบินเลยไม่กลัวหรอกนั่งลงป้าจับไว้นะ บ่ต้องเอาตกด้วยนะ
โอเค
ไม่ใช่แม่จะพานอนตรงนี้เอาออกมาใหม่ ออกมาก่อนเอาขาออกมา
ก็ต้องนอนหรอกเอาใส่ลูก
เอามาออกมา
ตากันไร
นี่แล้วแล้วแม่ที่ได้เนี่ยตอน โอเค
โอ้เก่งมากเล
จับดีๆนะลูกนะหนูเป่าอย่างเงี้ยอะไรโอเค
ย
ชอบไหมคะ ดีไหมคะ
ย่าหาเฟซบุ๊กไม่เจอมันหายไปไหน
ตุ๊บป่อง ตุ๊บป่อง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 ตุ๊บ
แม่พาไปตรงนั้นหน่อย
พาไปตรงไหน
ตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นเหรอ กล้าไหมล่ะ
ไม่กล้า
ทำไมอ่ะ
มันลึกอ่ะ
มันไม่ลึกหรอก
ทำไม
เอาไหมล่ะ
ก็ยังงงว่าไอ้นี่ทำไมมันขึ้นมาเยอะแยะ
เอาไปอยู่ตรงนั้นไหม ไปอยู่ตรงไหนตรงนั้นเหรอ
เนี่ย
ที่ตรงนู้นเลย
โอ้ โอเคไปเลย โอเคนะบ๊ายบาย
แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่
หนูนอนเลยไม่กลัว โอเค
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
ห้าอ๋ออ๋อห้ายี่ห้าอยู่
ไอ้ยา จ้าป้าดูป้าหนูสบายเลย
โอ้ย เอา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 ถ่ายถ่ายถ่ายได้ปั๊บมันหายไปไหนเนี่ย
อยู่มาแล้วค่ะ ไป ขึ้นไปอยู่ตรงนี้ไหมเดี๋ยวไม่ต้องลงไม่ต้องลง เดี๋ยวแม่เอาลอยให้ลง
ฝากไว้เลยค่ะชิมมาท่าน
โอ้ยป่าก็เรียกว่าไหนถ่ายคลิป
เออ
นางลงนี่เหรอลูกนางลง
แม่ มันไม่ได้หนูกลัว
หนูนางลงไม่ได้
กลัว
หนูนางลงไม่ได้ เอาละหนูนางลงไม่ได้
ทำไมลูกมันเจ็บตูด มันเจ็บตูดเหรอ
ดึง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 เด้อดึงดึง เต้นระบำเลยนะดึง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 อ่ะนักดาแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่น ทำยังไงโอเค นี่ใช่ไหมแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดมาดโชว์คือคัก
มันจมน้ำแล้วมันก็ตามอยู่เนี่ย
เออเป็นจะกลมครับไม่หรอเนาะ
หนูก็อย่าก้มเยอะสิลูก
มึงของจริงกูของแท้มึงต้องโดนจริงกูแหละ
เราอยู่ในน้ำเราจะต้องตี
นี่ ยายแหลมตอนสาว เต้นอย่างเดียว
สองวันเป็น
เอาเพลงอะไรอีก
เอาเสียหัวใจมาดึงได้
ตัวแฟนมาจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบอก
แม่อย่าพูด
อะไรไม่ได้หรอ
แม่เต้นเหมือนคือเสียงดัง
ไปขึ้นไปขึ้นในน้ำเดี๋ยวพ่อพาขึ้น
ไม่ใช่ต้องนึกนะ
ตรงลึกเหรอคะ
แต่แม่
อ่ะปีนขึ้นมาเลยค่ะ วันทูทีเอ้ย เอ้ยดูเลยมาขายเนี่ยผมดู จุ๊บอ่าโอเค โอ้ย
ไปค่ะ
อุ้ย ระบำในน้ำหมุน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  โอ้ยยิงเด้โอ้ยน้ำต่ำคุณเนี่ย อ่ะ
อีก
เอาอีกเหรอ เต้นระบำในน้ำดีกว่าไหม
ฟ้อนฟ้อนฟ้อน
ดึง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  อะไร อ่ะ อ่ะดูเต้นระบำในน้ำตรงเนี้ย ดึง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  ดึง นี่สิโตปะ ด่าคุณเนี่ย
เอา เฮ้ยเดียว
โตเกียวมาแล้ว โตเกียวมาแล้ว
มาแบบรุนแรงเลยนะลูกอ้าย
อยากลง
อยากลงไหมเหรอเดี๋ยวมันจะหงายหลังขวนนะ
อยากลง
มันจะหงายหลังขวนนะมึง โอ้ยนั่งลงไปกันนี่เออ ลงไปเลยอื้อ เฮ้ยดีหลาย
เข้าถึงเลย
อืม
งงมากมันหายไปไหน
เฟซบุ๊กคุณย่าหายไปไหนไม่รู้เฟซบุ๊กเสีย
แม่หนูกินน้ำหนูกินด้วยหนู
คุณย่าหลุด
เหรอ วันนี้ไม่ได้กินข้าวเหนียวเลยไม่มีแรงเลย
หนูมีแรงค่ะ
หนูต้องกินข้าวเหนียวนะเนี่ย
หนูกินแล้ว
โดนยังไงอะ
เพจสตูของ
เอฟ ซี ว่ายังไงน่ะดูซิอ่านคอมเมนต์สิ เอฟ ซี ว่าจังดอย
เอฟ ซีว่าจังได้
นี่ไง
เอฟ ซีว่าจัง
คุณป้ากับคุณย่านั่งเฝ้าอยู่ค่ะ
เอฟ ซีว่าจังได้
ว่าจังได้ เอามาขี่หลังแม่ไหม โอ้ยดึงดึงดึงส่งแม่เห็นดาบแล้วเนาะ ฮะ
แม่ไปตรงเนื้อกับแม่
ไปไม่ได้หรอกไปไม่ได้หรอกไปไม่ได้หรอก ดึงดึงดึง
อยากไปตรงเนื้อ
มันจีโร่ก็จีตก จมน้ำแล้ว
จะลงแล้ว
ปลาฉลามมาแล้วนะ ปลาฉลามมากัดตูดแล้วนะ อย่าแลมตอนสุสาน นั่งพักก่อน เหนื่อยไหมคะ
แม่คะ
ขา
ขอลง
ขอลงเหรอคะกระโดดกระโดดไหมกระโดดจุ๊บ
แม่
จ๋า
แม่
เสื้ออะไรอยู่
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
แม่จะสั่งขา
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สาวว่ายน้ำใครคะ ดีไหมคะ อันนี้บ้านใครคะ โอ้โห ทำไมลิตามีบ้านหลายหลังจังเลยคะ ชอบไหมคะ
สอง
ชอบชอบ
ขา
ชอบชอบ
ขา
ไหนล่ะคุณอยากย่ายอะไรมาถ่ายรูปให้ ไปบอกคุณยายเขียนมาถ่ายรูปให้หน่อยสิ
ยากดีไหม
ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบักใจบักลับลับหล่อหล่อน้องละว่ามันเชยอย่ามาคบสอนมันบ่นี่อายเอ้ย ดึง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 ค่ะ
แม่หนูอยากลอยน้
ลอยไปลอยไป โอ้โห คนดูเยอะจังเลยจะหกพัน อะไรคะ
ำมะพร้าว
มะพร้าวมันจะใส่ลูก โอ้นี่มันบักพร้าวน้ำหอม โอ้นี่มันบักแตงโม โอ้นี่มันบักสมโอใส่บักพร้าวบักพร้าวอยู่ไหน มันเป็นบักพร้าว
นี่มะพร้าว
ฮะ ถ่ายตรงเนี้ยถ่ายตอนที่อยู่ในน้ำเนี่ยกับลูกเนี่ย สะอ่อนหุ่น ได้แค่มอง มา มาถ่ายรูปกันมามาหันหน้าไปนู่น
แม่อุ้มแม่อุ้ม
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวบอกก่อนบอกก่อน
หนึ่งสองสาม สามหนูหันมาสิลูก
อ่ะมามา
น้องหันมาหาป้าแอนก่อน หนึ่งสองสามอ่ะเอ็กลูกเอ็กเอ็กอ่ะจุ๊บแม่มองตาแม่แล้วก็จุ๊บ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 แม่ก่อน จุ๊บแม่ก่อ
ว้าว
น
แบบลิ้นเจ้าเสือ
โอ้ย
อ่ะถ่ายเลย
หนึ่งสองสามเอาเร็วเอ๊ะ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 
มาขี่หลังแม่มามาขี่หลังมาขี่หลังแม่แล้วมาถ่ายรูปกันมามาขี่หลัง ขี่หลังตรงนี้ค่ะ
ดีๆนะคะเกาะเกาะแม่ค่ะ เกาะข้างหลังแม่ค่ะ
อาถ่ายเลยค่ะ
อันหนึ่งสองสาม ยิ้มค่ะลูกยิ
มันมันมั้น
ม
แม่หนูจะลงแล้ว
โอเค
อาหารมาก่อนสิคะ
แม่อย่าเพิ่งกลับแม่ไม่ต้องพึ่ง
โอเคโอเค
แม่ไม่ต้องกลับแม่ไม่ต้องกลับ
ว่าจำกับตกตัวลูก
แม่ไม่ต้องกลับ
ไม่จับก็ตกสิคะ
โอเคอ่ะ
แม่ไม่ต้องกลับหนูจะลงเอง
โอเค โอเค
นี่ เป็นไง สวยจริงไหม
พี่แอนตั้งกล้องอยู่ข้างล่างอย่างนั้น หมายถึงว่าไม่ไม่ไม่กล้องพี่แอนน่ะ
เออ
เอออย่างเงี้ยแหละได้ไหม
เออแล้วคืออะไร
โอเคค่ะ
เธอกิน อันนี้แม่
background เล่นไปเลยค่ะ
แต่ดาวเป็น
อ่ะทำเหมือนแม่จ๋าสิเหมือน
ใจ
ให้จ๋าให้จ๋าทำเหมือนแม่
แม่จ๋าทำไหมน่ะ
ให้จ๋าทำอย่างงี้
อ่ะเท้าคางก่อนเท้าเท้าคางให้ป้าแอนก่อน
ไป
หนึ่งสองสาม
ป๊าป๊าก็จะพูดว่าประเทศที่เราไม่จริง
ให้ขอดูกัน
ป๊าป๊าว่า ป๊าป๊าก็ได้สติไอ้
โอ้ยจะจม
ไม่จริงเราไม่ได้จริง
ติงลิงติง
ติงลิงติงลิงติงลิงติง
เนี่ย ตั้งอย่างเงี้ยตั้งตั้งแล้วสับถ่ายไหมมันสวยไหม
ปังปังปัง
มันสวยไหม
ป้าบอกเมียของเรา
ไม่
อ้าวเมีย
มันสวยใช่ไหม
มัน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 จะเห็นพื้นเกิน
ของไอ้ ห้องไป ห้องเบอร์
มันมืดด้วยเอออย่าง
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ